สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดลำพูน วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนจากคำคณาทรจังหวัดลำพูนซึ่งในปีนี้ได้รับรางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับประเทศโดยได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการร่วมคิดร่วมทำดำเนินงานอย่างจริงจังเพื่อพิชิตยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจเป็นการสร้างและพัฒนาเครือข่ายจัดกิจกรรม เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ใจสารสายใหญ่ ทู บี จัดค่ายพัฒนาแกนนำการศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานให้มีคุณภาพและความยั่งยืน ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูนเปิดให้บริการมาแล้ว สิบแปด ปีมีอาสาสมัคร ยี่สิบ คนกิจกรรมภายในศูนย์มีบริการให้คำปรึกษาการพัฒนา อี คิว การจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนา อี คิว และทักษะชีวิตด้านต่างๆจัดกิจกรรมสร้างสุขแบบให้อิสระกับสมาชิกเพื่อผ่อนคลายจากความเครียดได้แก่กิจกรรมการเล่นเกมฝึกสมองหุ่นยนต์บังคับกิจกรรมดนตรีกีฬาศิลปะและกิจกรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีล้านนาสมาชิกที่มาใช้บริการมีความพึงพอใจในระดับดีมากส่งผลให้นักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าแสดงออกเชื่อมั่นและมีความภูมิใจในตนเองเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้นักเรียนอาสาสมัครแกนนำนำผลงานประสบการณ์การทำงานไปสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จังหวัดลำพูนได้น้อมนำพระปณิธานตามแนวทางโครงการ To be Number One มาดำเนินการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องโดยจัดตั้งชมรม To be Number One ครอบคลุมทั้ง แปด อำเภอภายใต้วิสัยทัศน์การดำเนินงานคือลำพูนเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียงสร้างคน To be ด้วยวิถีวัฒนธรรม ปัจจุบันจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงินมีผลงานดังนี้ โรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งยอดเพชรระดับสอง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนทองระดับหนึ่ง โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาต้นแบบระดับเงิน อำเภอแม่ทา ชุมชนบ้านทากู โรงพยาบาลหริพุนชัย เมโมเรียล บริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้า อาร์ ดี ซี ลำพูน เงินระดับสอง อำเภอและชมรม รางวัลดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่อำเภอเมืองลำพูน โรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูน บริษัทแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทจำกัด เข้าร่วมประกวดผลงานระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำพูน และโอกาสนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดลำพูน สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำพูนมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าเฝ้า พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดลำพูนที่ซักถามปัญหาซึ่งจะนำไปสู่การจัดการกับปัญหา และจากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One สำหรับจังหวัดลำพูนมีเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน เป็นสมาชิก To be Number One จำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน มีชมรม To be Number One หกร้อยห้าสิบห้า ชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One จำนวน ห้าสิบเอ็ด แห่ง ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี